ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็มีไพ่ให้เลือก 3 กองคือ 1 กองที่ 1 สีม่วง พระสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีเหลืองหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจ อยากให้ทำสมาธิดีๆ แล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกัน หรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณจะมีโชคดีเรื่องอะไรในช่วงเวลานี้เร็วๆนี้ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่2เหรียญ Two of Pentacles 4เหรียญ Four of Pentacles โอ้7ดาบ Seven of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ แล้วก็3ไม้เท้า Three of Wands 7เหรียญโอเคดี Seven of Pentacles มาดูกันคุณกองที่ 1 คุณจะมีโชคดีอะไรในช่วงนี้เร็วๆนี้นะในช่วงนี้ช่วงเวลานี้เลยที่คุณได้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนี่คือพลังงานรวมดูเพลินๆถ้าตรงรับไว้ประยุกต์ใช้ปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ถ้ารู้สึกไม่ตรงจะทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นก็ได้เช่นกันมาคุณกองที่ 1 2เหรียญ มีโชคดีแน่นอนโชคลาภเล็กน้อยโชคลาภเล็กๆไพ่เหรียญแบบนี้2เหรียญแบบนี้เน้นเรื่อง โชคลาภเล็กน้อยการหมุนเงินการถ่ายเทเงินหมายความว่าเป็นการบริหารจัดการเงินที่ดี เช่น มีรายรับรายจ่ายที่ balance สมดุลดีไม่มากไม่น้อย รับเข้าจ่ายออกรับเข้าจ่ายออกมีเงินหมุนเวียนตลอดแบบนี้ได้แม้จะไม่มีเงินเก็บมากนักแต่มีเงินหมุนเวียน มีคำแนะนำเล็กน้อยจาก4เหรียญคือ อะไรจำเป็นต้องจ่ายก็จ่ายนะอย่าไป ประหยัดจนเกินไปอย่าประหยัดจนตัวเองลำบากขออนุญาตแนะนำใช้คำว่าอย่าเขียมจนตัวเองลำบากอันนี้พูดให้เห็นภาพไม่ได้ว่านะครับอย่างเช่นอยากกินอันเนี้ยเงินก็มีอยู่แต่บางทีคุณไปรู้อาจจะรู้สึกว่ามันแพงเกินไปก็อดใจไว้อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องไปอดใจหาความสุขใส่ตัวตามอัตภาพได้เลยไม่มีอะไรแพงไปสำหรับการลงทุนเพื่อตัวเองนี่ตราบเท่าที่ยังไม่เกินกำลังและมีความสุขได้ตามอัตภาพประมาณนี้อยากกินอะไรอยากซื้ออะไรให้ตัวเองบ้างจัดเลยครับนะในเงื่อนไขที่ว่าไม่เกินกำลังไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรแบบนี้ทำไปเถอะบางทีคุณมีเงินพอสมควรคุณไม่ได้ลำบากอะไรแต่คุณคิดไปเองว่า ของที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากทำตอนนี้มันเกินเอื้อมหรือเสียดายเงิน บางทีอยากซื้ออะไรเข้าบ้านแต่เสียดายเงินทบทวนดีๆถ้ามันจำเป็นถ้ามันต้องใช้ถ้ามันให้ความสุขทางใจได้ถ้ามันอำนวยความสะดวกได้และเงินก็มีพอซื้อแล้วไม่เดือดร้อนซื้อเลย นี่ ผู้แนะนำทางการเงิน เราเชียร์ในสิ่งที่ควรเชียร์ แล้วก็ ของเก่าเก็บของไม่ใช้ก็บริจาคบ้างหรือทิ้งบ้างก็ได้แล้วแต่สภาพถ้ามันบริจาคให้ประโยชน์กับคนอื่นได้บริจาคซะถ้ามันเสียหายแล้วเกินจะเก็บไว้ไม่รู้จะเก็บซากไว้ทำไมขออนุญาตใช้คำนี้เลยให้เห็นภาพบางทีของสะสมหรือของที่ผุพังแล้วที่ไม่ได้มีคุณค่าทางใจใดๆเก็บไว้ก็รกบ้านเปล่าๆลองโละทิ้งบ้างก็ดีพอบ้านช่องสะอาดโล่งขึ้นเนี่ยมันก็ดึงดูดทรัพย์ได้ตามความเชื่อนะถ้าไม่เอาของเก่าทิ้งออกบ้างของใหม่จะเข้ามาได้ยังไงถูกไหมครับ อีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วทำความสะอาดบ้านเตรียมรับทรัพย์รับโชคนี่ประมาณนี้โชคเล็กน้อยมีอยู่แล้วเนี่ยเราเตรียมทำความสะอาดบ้านเตรียมรับโชคใหญ่ เก็บกวาดของไม่ใช้ทิ้งบ้างบริจาคบ้างแล้วแต่ หรือใครเสียดายของสภาพดีจะทำขายมือสองก็ได้ได้รายได้เสริมได้ด้วย คุณคาดหวังได้ถึงความก้าวหน้าในอนาคต ความโชคดีของใบนี้กองนี้ด้วยก็คือสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปแล้วตลอดทั้งปีหรือหลายปีมาแล้วก็แล้วแต่ที่ยังไม่เห็นความสำเร็จยังไม่เห็นผลจะส่งผลดีขึ้นเร็วๆนี้คุณจะคาดหวังได้ถึงความก้าวหน้าหวังอะไรมักจะได้ตามนั้นถ้าตั้งใจทำจริงลงมือจริงไม่ได้นั่งนั่งนอนๆเฉยๆขออนุญาตนะครับ ต้องขยันขันแข็งตั้งใจทำจริงๆด้วยวางแผนอะไรไว้ทำให้ได้ตามแผนแล้วโชคดีจะเกิดแบบไม่บังเอิญ โชคดีคืออะไรโชคดีคือโอกาสดีๆที่มาเมื่อเราพร้อมนี่ถ้าโอกาสดีๆมาในวันที่เราไม่พร้อมเราก็ไม่ได้ไม่รู้จะเอากำลังที่ไหนไปน้อมรับสิ่งดีๆถูกไหมครับโชคดีจะเป็นของคนที่มีความพร้อมเสมอให้เคล็ดไม่ลับเอาไว้ เตรียมตัวไว้ให้พร้อม คนที่พอจะมีทุนสักหน่อยคนที่คาดหวังการเติบโตเรื่องการลงทุนธุรกิจถ้าคุณมีเงินเก็บมีเงินเย็นที่ไม่เดือดร้อนสามารถแบ่งมาใช้จ่ายได้หรือคิดต่อยอดทำธุรกิจใดๆสามารถเริ่มทำได้เลยนะช่วงเวลานี้ไม่ต้องรอให้พร้อมไปกว่านี้นะ และข่าวดีตามดวงตามพลังงานนี้คือสิ่งที่คุณตั้งใจทำจะสำเร็จดังกล่าวเมื่อกี้ โยงมาจากใบเมื่อกี้นะอยากทำอะไรเริ่มทำได้เลยโดยเฉพาะคนที่คาดหวังการทำธุรกิจส่วนตัวการลงทุนอะไรสักอย่างที่ถูกต้องนะเน้นว่าถูกต้องถ้าสีเทาๆดำๆไม่แนะไม่เหมาะกับคุณอย่าไปทำมีโอกาสสูญเงินเปล่าได้แต่ถ้าเป็นกิจการธุรกิจการงานที่ถูกต้องขาวสะอาดทำได้เลยจะคาดหวังถึงการเติบโตได้7เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับคนที่คิดริเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว ถ้าน้อยกว่า7เหรียญนี่ยังไม่แนะนำแต่7นี่โอเคส่วน4ที่ออกมาเมื่อกี้คือ ใช้จ่ายให้แบบกล้าใช้กล้าจ่ายหน่อยให้เกิดการหมุนเวียนของเงินแบบนี้ อย่าประหยัดจนตัวเองลำบากประมาณนี้คุณกองที่1โชคดีของคุณจะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละแม้จะไม่ใช่เงินที่เยอะมากมายอะไรแต่คาดหวังได้ถึงความหมุนเวียนที่ลื่นคล่อง เรียกว่าไม่เดือดร้อนมีกินมีใช้อยากกินอะไรได้กินอยากใช้อะไรได้ใช้ตามอัตภาพตามกำลังประมาณนี้คุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคุณจะมีโชคดีเรื่องอะไรเร็วๆนี้ในช่วงนี้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2มาดูกันนะช่วงเวลานี้จะมีโชคดีอะไรนะคุณกองที่2คุณได้ไพ่10ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดาบมาเตือนอะไรดาบคือความเครียดหรือเปล่า หรืออดีตฝังใจก็ได้เดี๋ยวมาดูกันนะราชาไม้เท้า King of Wands เฮ้ยคุณเข้มแข็งขึ้น The Hermit เอ้ยดีครับเข้มแข็งด้วยใจสงบด้วยมาดูกัน Strength สุดยอดถือว่าเป็นโชคดีที่แท้จริง Temperance มา ขยายความกันคุณกองที่2คุณจะมีโชคดีเรื่องอะไรเร็วๆนี้ในช่วงนี้นะย้ำเสมอว่าไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับเพราะนี่คือการดูดวงรวมมาเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันมาดูกันเลยคุณกองที่2ถ้ารู้สึกตรงรับไว้ใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ถ้ารู้สึกไม่ตรง ทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้มาดูกันซิว่าไพ่จะบอกอะไรบ้าง10ดาบ คุณมีความเครียดอยู่ มีความเครียดอยู่เป็นทุนเดิมไม่ว่าจะมากจะน้อยจะเนิ่นนานมาแค่ไหนที่ผ่านมาคุณเครียดมีความเครียดมีความเจ็บปวดฝังใจใดๆก็แล้วแต่แม้แต่การลืมอดีตไม่ได้ จะรักฝังใจจำฝังใจความเจ็บปวดใดๆก็แล้วแต่หรือแม้แต่การถูกหักหลังถูกทรยศหักหลังทำให้คุณปวดใจมาจนถึงทุกวันนี้เอาจริงๆมันคลี่คลายลงบ้างแล้วแต่คุณยังนึกถึงเรื่องเหล่านี้อยู่เสมอข่าวดีคือ โชคดีของคุณคือคุณมีโชคดีทางด้านจิตใจ โชคดีทางด้านจิตใจคืออะไรคืออยู่ๆคุณก็เริ่มปรับสภาพจิตใจได้เริ่มฟื้นฟูจิตใจเยียวยาหัวใจตัวเองได้เริ่มกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนี่ชัดเจน เป็นความแข็งแกร่งจากภายในที่เยียวยาตัวเองได้โดยไม่ต้องง้อใครไม่ต้องพึ่งใครและไม่คิดแก้แค้นไม่อะไรซึ่งนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลมหาศาลนะครับการอภัยการให้ความเมตตาการเลิกแล้วต่อกันอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเจ็บช้ำอะไรมาคุณจะสบายใจมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้นจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นเป็นความโชคดี เพราะไม่สามารถเกิดขึ้นในทุกคนนะเรื่องแบบนี้บางทีความสุขทางใจนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆทุกคนคนที่มีความสุขทางใจถือเป็นคนที่โชคดีมากคนหนึ่ง แล้วก็ยังมีความสงบ แกร่งขึ้นยังไม่พอยังมีความสงบด้วยคุณจะสงบลงได้เยอะจากจิตใจที่เคยกระวนกระวายร้อนรุ่มกลุ้มใจคิดมากสารพัดกังวลล่วงหน้าใดๆช่วงนี้เป็นต้นไปคุณจะสงบใจได้มากขึ้น บางท่านที่มีแรงบันดาลใจมากๆมีความแน่วแน่มากๆอาจจะเริ่มต้นปฏิบัติธรรมได้เลยไม่ว่าจะไปปฏิบัติธรรมจริงจังที่วัดหรือทำจริงจังที่บ้านก็ได้เช่นกันสถานที่ไม่สำคัญมันอยู่ที่ใจ ประมาณนี้หลายท่านอาจจะเข้าสู่โหมดปฏิบัติธรรมได้หลายท่านที่ไม่เคร่งเครียดไม่ซีเรียสอาจจะอยู่ในโหมดปกติใช้ชีวิตประจำวันตามปกติแต่มีความสุขความสบายใจจากข้างในก็ได้เช่นกัน และข่าวดีอีกโชคดีอีกคือตอนนี้ พอปัญหาเริ่มคลี่คลาย ความทุกข์โศกในใจลดลงจิตใจแข็งแกร่งขึ้นและมีความสงบในใจแล้วก็ยังมีส่วนเสริมดีๆจากคนรอบข้างอีก ในขณะที่คุณประสบอะไรมาเยอะแยะแล้วคุณกำลังฟื้นตัวคุณกำลังเข้มแข็งขึ้นจิตใจดีขึ้นมีความสงบในใจคนรอบข้างก็เกื้อหนุน เรียกว่าบรรยากาศตอนนี้ดีไปหมดสิ่งแวดล้อมอะไรสิ่งที่คุณต้องพบต้องเจอมันดี เพราะบางทีคนเรานะพยายามสงบใจแต่ถ้าคนแวดล้อมยังมาแง้วแง้วกวนใจอยู่หรือมาสร้างปัญหาให้อยู่มันก็สงบใจยากแต่ของคุณนี่คือโชคดีเนี่ยแหละความโชคดีของคุณในช่วงนี้อะไรอะไรก็เป็นใจไปหมดทุกอย่างให้คุณมีความสบายใจมากขึ้นแล้วพอคนเราสบายใจคนแวดล้อมดีครอบครัวดีเพื่อนดีใครเรียกว่าอยู่ในสังคมที่ดีอ่ะ ทุกคนพร้อมสนับสนุนพร้อมเข้าใจเราเราก็จะมีจิตใจที่สดชื่นรื่นเริงพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่พร้อมที่จะฟื้นตื่นขึ้นมาจากความทุกข์ความโศกในอดีต บางคนอาจจะได้กลายเป็นคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำ บริหารจัดการชีวิตดีๆได้เลย โชคดีของคุณมาถึงแล้วนะบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวบางทีกรรมเก่าเยอะหรือว่ามีอะไรบังตาอยู่สิ่งดีๆมาแล้วความสบายใจมาถึงที่แล้วความสบายใจเกิดจากข้างในผมย้ำเสมอว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากและทำได้ยากมากต่อให้มีเงินร้อยล้านพันล้านถ้าใจยังวุ่นวายมันก็ไม่สงบ ความร่ำรวยไม่เกี่ยวความอะไรก็แล้วแต่ความมั่งมีโปรไฟล์ชีวิตอาชีพการงานไม่เกี่ยวความสงบทางใจที่คุณได้ตอนนี้ถือว่าเป็นโชคดีที่สุดแล้วไม่ใช่จะได้กันง่ายๆรวยล้นฟ้าถ้าใจไม่สงบก็ทุกข์ แต่คุณเริ่มสงบแล้วคุณเริ่มเข้มแข็งอยู่ได้แล้ว balance ชีวิตดีๆจัดสรรทุกอย่างดีๆชีวิตคุณจะลงตัวมากไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรที่ไหนฐานะอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นถ้าบางคนมาดูคลิปนี้ตอนนี้แล้วแย้งว่าพี่มอสยังไม่เห็นขึ้นเลยยังแย่อยู่นั่นแปลว่าอาจจะติดกรรมเก่าหรือแม้แต่ว่า สิ่งดีๆอาจจะมาช้าไปสักนิดด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ขอให้เร่งทำบุญสร้างกุศลเพิ่มตามความตามกำลังตามอัตภาพตามกำลังบางคนบอกไม่มีเงินจะทำบุญยังไง ง่ายๆนะครับถ้าไม่มีเงินทำบุญอนุโมทนากับคนอื่นเขา เห็นคนอื่นทำบุญก็อนุโมทนาด้วยแค่นี้เองถ้ามีเงินน้อยก็ทำตามกำลังมีน้อยทำน้อยมีมากทำมากถ้าไม่มีอนุโมทนากับเขาได้บุญเช่นกันมากน้อยแล้วแต่ความตั้งใจและศรัทธานี่ประมาณนี้แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะครับประมาณนี้คุณกองที่2โชคดีมาถึงแล้วเป็นกำลังใจให้ครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคุณจะมีโชคดีอะไรในช่วงเวลานี้เร็วๆนี้คุณกองที่3คุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles โอ้โห เศรษฐีใหม่หรือเปล่าเอ้ย อัศวินดาบ Knight of Swords The Devil ไม่ต้องกลัวปีศาจเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาขยายความให้ฟังแล้วก็เอา8ไม้เท้า Eight of Wands เฮ้ยดีดีดี10ถ้วย Ten of Cups ดีงามครับ มาขยายความกันคุณกองที่3คุณจะมีโชคดีอะไรเร็วๆนี้ในช่วงนี้นะเร็วๆนี้นะ ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับย้ำเสมอเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับนี่คือการดูดวงโดยรวมอะไรตรงเอาไว้พิจารณาประยุกต์ใช้ได้อะไรไม่ถูกใจอย่าเก็บไปคิดกังวลนะหรือทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นก็ได้เช่นกันคุณกองที่3ดีมากเลย คุณจะมีโชคดีอะไรเร็วๆนี้ในช่วงนี้นะจะมีโชคดีอะไรช่วงนี้นะคุณจะร่ำรวยขึ้น ตีตรงๆตามหน้าไพ่ไม่ต้องอ้อมค้อมเลย ร่ำรวยขึ้นไม่มากก็น้อยมีโชคดีด้านการเงินชัดเจนท่านที่หวังเงินจะได้เงินท่านที่หวังผลประโยชน์ใดๆในทางที่ถูกต้องไม่เกินกำลังไม่เกินวาสนาไม่เกินกรรมจะได้เร็วๆนี้ และดูตามหน้าไพ่ราชินีเหรียญก็ไม่จำเป็นด้วยว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่คือพลังงานรวมดูได้หมดความเป็นควีนเหรียญคือสวยและรวยมากถ้าคุณผู้ชายก็สลับพลังงานเป็นฝั่งคุณได้คุณจะรวยมากเช่นกันแต่ก็ย้ำว่ารวยมากตามวาสนาที่มีไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องได้เป็นเศรษฐีเงินล้านกันหมดไม่งั้นก็คนรวยก็เต็มไปหมดแล้วไม่ใช่ มั่งมีขึ้นตามวาสนาเอาใช้คำนี้แล้วกัน บางคนไม่เคยมีก็จะเริ่มมีค่อยๆมีเพิ่มขึ้นบางคนมีมากแล้วก็จะมีมากขึ้นไปอีกบางคนรวยแล้วก็จะรวยล้นเลย ส่วนคนที่เป็นหนี้เป็นสินมีปัญหาการเงินเรียกว่าจะได้ลืมตาอ้าปากได้บ้างตามกำลังนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณทำดีสร้างบุญกุศลไว้แค่ไหนประมาณนี้บางคนทำบุญเยอะจริงให้เกล็ดไว้เล็กน้อยทำบุญเยอะจริงแต่ในใจยังอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทหรือแม้แต่ทำบุญไปด่าไปนะลองนึกภาพตามดูบางคนทำบุญไปทุกวัดเลยไป9วัด10วัดแต่ยังปากยังด่าคนอื่นนินทาคนอื่นอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นมาขออนุญาตแนะนำตรงๆไปสังเกตคนแวดล้อมดูได้มีคนลักษณะดังกล่าวนี้ไหม ตัวทำบุญแต่ใจยังอิจฉาอาฆาตเขาอยู่ตัวทำบุญแต่ปากยังด่าเขาอยู่คนแบบนี้มีเยอะ แม้แต่การทำบุญหวังผลก็ไม่ควรเช่นกันเช่นไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่หยิบมือเดียวแต่อธิษฐานขอรวยพันล้านอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คุณจะเอาตังค์หยอดตู้10บาท20บาท100บาทไปอธิษฐานขอเงินล้านมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันเกินวาสนาแล้วแสดงออกถึงความโลภด้วยนี่แนะนำตรงๆไม่ได้ว่านะแต่ราชินีเหรียญมาบ่งบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น สิ่งที่ผมยกตัวอย่างไปคือให้ไปสังเกตคนแวดล้อมที่เป็นอย่างนั้น แล้วเปรียบเทียบดูว่าคนอย่างนั้นน่ะมันเจริญไหมมันโตไหมก็ไปสังเกตเอาเองแต่คุณน่ะจะเจริญเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องไปทำแบบนั้นแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีจะพ้นออกไปการเงินจะดีขึ้นมีโอกาสได้เงินที่คาดหวังไว้ใครอยากได้เงินเท่าไหร่จะได้ตามที่คาดหวังเลยมีโอกาสได้สูงมากมีคำเตือนเล็กน้อย อันตรายไหมก็ไม่ถึงอันตรายแต่ก็ต้องระวังให้ดี เมื่อคุณมีเงินขึ้นมาจะมีคนมาเบียดเบียน ระวังคนที่เข้ามาเบียดเบียนพุ่งเข้ามาจู่โจมเข้ามาเลยเนี่ยอย่าให้ใครรู้ว่ามีเงินรวยเงียบๆให้รู้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเช่นพ่อแม่คนในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่หรือคนที่ดีกันมีพระคุณต่อกันแบบนี้หรือแม้แต่ได้เงินมาแล้วแบ่งคืนเจ้าหนี้แบบนี้รีบใช้หนี้ซะแบบนี้ก็ได้ให้รู้เฉพาะคนที่เกี่ยวข้องและอย่าไปบอกตัวเลขกับใครว่าได้มาเท่าไหร่เก็บให้เงียบนะครับไม่งั้นคุณจะโดนเบียดเบียน เบียดเบียนการเงินไม่พอ บางท่านถ้าเป็นท่านคุณผู้หญิงนะความเป็นราชินีเหรียญน่ะ รวยด้วยสวยด้วยสวยและรวยมาก จะถูกหวังผลทางร่างกายด้วย อาจจะมีใครสักคนหรือหลายคนที่อยากเข้ามาเกาะแกะคุณหวังทั้งทรัพย์สินคุณและร่างกายคุณแบบนี้ระวังด้วยนะจ๊ะราชินีเหรียญทั้งหลาย Devil มาแล้วไอ้พวกเมื่อกี้แหละ นอกจากจะอยากเบียดเบียนการเงินแล้วบางคนหวังร่างกายหวังความสุขทางกามอารมณ์ทางตัณหาราคะได้ด้วยระวังพวก Devil ให้ดีอย่าบอกใครว่ามีเงินอย่าบอกตัวเลขจำนวนเงินว่ามีเงินเท่าไหร่อย่าให้ใครรู้เงียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ คนที่เข้ามานอกจากหวังเรื่องเงินจะมีบางส่วนที่หวังตัณหาราคะกามอารมณ์หวังเรือนร่างของคุณ ต่อให้คุณผู้ชายมาดูก็ต้องระวังเพราะสมัยนี้ไว้ใจใครไม่ได้เพศไหนก็ไม่เกี่ยวมันจะมีคนที่หวังความสุขทางกายจากคุณ ได้ตังค์ด้วยได้ตัวด้วยอะไรแบบนี้มันจะมี เตือนแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวนะไม่ต้องไปจิตตกนะไม่ได้หมายความว่าจะเจอทุกคนแต่มันมีโอกาสแบบนี้เขาเรียกว่าเหมือนมารผจญอย่างหนึ่งพอคุณจะร่ำรวยคุณจะโชคดีมันจะมีมารผจญระวังให้ดีวิธีที่ดีที่สุดคืออย่าเปิดรับใครง่ายๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนแปลกหน้าคนไม่รู้จักคนไม่เคยเจอกันมาก่อนบางทีบางคนแชทกับต่างชาติแชทกับใครก็แล้วแต่ยังไม่เคยเจอกันเขาบอกจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะมาเป็นแฟนจะมาขออย่าไปเชื่อ ยากครับผมฟันธงให้เลยอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อคำหวาน ต่อให้เจอกันต่อหน้าก็เชื่อไม่ได้ทำตัวให้เรียบง่ายที่สุดอย่าให้ใครรู้ว่ามีตังค์จำคำผมไว้ย้ำเลยอย่าให้ใครรู้ว่ามีตังค์อวดมากจะเสียทั้งตังค์เสียทั้งตัวระวังนะครับด้วยความหวังดีเตือนตามหน้าไพ่เลยนะไม่ได้พูดให้ใจเสียไม่ได้พูดให้เครียดนะอย่าจิตตกนะครับไม่ได้เกิดกับทุกคนย้ำนะแต่ยังไงผมก็เชื่อว่าคุณเอาตัวรอดได้ โอเคขั้นต่อมาพอมีเงินแล้วสมหวังแล้วไปสานต่อการงานตามฝันได้เลยถ้าคุณที่คิดต้องการเงินก้อนดังกล่าวไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเช่นอยากเปิดคาเฟ่อยากเปิดร้านกาแฟอยากทำอาร์ตแกลเลอรี่อยากมีกิจการส่วนตัวอยากลงทุนใดๆอยากสานฝันแม้แต่อยากเรียนต่อทำได้เลย มีตังค์แล้วนี่ อยากทำอะไรทำเลย แล้วก็10ถ้วยกับคำถามนี้บริบทนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องครอบครัวส่วนตัวครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบนี้คนใกล้ชิดนะพ่อแม่เน้นพ่อแม่ถ้าพ่อแม่ยังอยู่หรือถ้าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็คือญาติที่เลี้ยงคุณมา ผู้มีพระคุณอะไรแบบนี้นี่คือความหมาย10ถ้วยของคำถามนี้แต่ยังไม่ใช่ความรักเชิง ความรักชู้สาวอะไรแบบนี้รักใครๆไม่ใช่จะเป็นความรักแบบคลีนความรักแบบคนในครอบครัว 10ถ้วยออกมาบอกว่ามีเงินแล้วอย่าลืมครอบครัวนะ อย่าเอาไปทุ่มเทให้อย่างอื่นหมดอย่าเอาไปเลี้ยงคนอื่นอย่าไปเลี้ยงเพื่อนอย่าปาร์ตี้อย่าไปทำสิ่งที่ไม่ควรเรามันเงินมันจะหมดได้อย่างที่เตือนตอนแรกแล้วมีเงินอย่าให้ใครรู้มีเงินปุ๊บตั้งใจทำงาน ตั้งใจทำงานเอาเงินมาต่อยอด เอาเงินมาสร้างงานเอามาสร้างธุรกิจหรือจะเก็บไว้นิ่งๆก็ได้และให้ครอบครัวเป็นครอบครัวสุขสันต์พ่อแม่ฉันต้องอิ่มอะไรประมาณนี้ได้เลย ดวงคุณเปิดแล้วครอบครัวสุขสันต์มาก10ถ้วยยืนยันแต่ย้ำว่ากับคำถามนี้หัวข้อนี้เน้นไปที่ครอบครัวโดยกำเนิดก่อน พ่อแม่พี่น้องความสุขในครอบครัวโดยกำเนิดส่วนในครอบครัวส่วนตัวที่จะไปสร้างเองกับคนรักยังไม่ต้องคิดถ้าคุณมีครอบครัวมีสามีภรรยาแล้วมีครอบครัวแล้วอันนี้ก็บ่งบอกได้ว่าชีวิตครอบครัวคุณจะเป็นปกติสุขดีแต่ถ้าคุณยังไม่มีใครอยู่โสดไปก่อนอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งร้อนนะอยู่โสดสวยๆรวยมากไปก่อนดูแลพ่อแม่ให้ดีใช้ชีวิตส่วนตัวให้ดีเอางานเอาการให้ดีพัฒนาตัวเองให้ดีเดี๋ยวมันดีหมด แล้วก็ระวังไอ้พวกที่จะมาเบียดเบียนดังกล่าวทั้งเรื่องเงินและเรื่องตัณหาราคะนั่นแหละนะโอเคครับผม